สวัสดีครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ท่านพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ นะครับวันนี้มาพบกับช่องเกษตรพอเพียงอีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับวันนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆและ ท่านผู้ชมครับมาทำ ปุ๋ยสูตรน้ำซาวข้าว ปุ๋ยสูตรน้ำซาวข้าวนะครับ คุณภาพ นะเทียบเท่า ปุ๋ยสูตรเสมอสูตรสิบหก สิบหก สิบหก สามารถที่จะเอาไปบำรุงรากต้นใบดอกอะไรต่างๆได้หมดนะครับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาทำ ปุ๋ย ไว้ใช้ในบ้านแบบง่ายๆแต่คุณภาพเทียบเท่าปุ๋ยสูตรสิบหก สิบหก สิบหกเดี๋ยวมาดู วิธีทำด้วยกันเลยครับ วิธีทำนะครับก็จะ การทำปุ๋ย น้ำซาวข้าวนะอันดับแรกก็คือต้องมีน้ำซาวข้าวที่เราซาวข้าวกันทุกเช้าทุกเย็น ก็เก็บเอามาใช้เป็นประโยชน์นะครับ อันดับแรกก็จะเติมนะครับ ก็จะเติมน้ำซาวข้าวลงไปในขวดก่อนนะครับ ก็จะอยู่ประมาณสักลิตรหนึ่งนะ ทำสักลิตรหนึ่งก่อน เราก็จะเติมต้องหาขวดนะครับ นะวันนี้เก็บได้ประมาณสัก ลิตรกว่า อ่ะก็ประมาณนี้ครับหนึ่งลิตร ก็อยู่ประมาณนี้ อ่าใน สิ่งที่ต้องใช้ต่อไปนะครับผมก็จะมีน้ำตาล นะครับน้ำตาลทรายแดงนะครับ อ่าถ้ามี หัวกากน้ำตาลนะก็มีกากน้ำตาลใช้กากน้ำตาล ถ้าไม่มีกากน้ำตาลนะนี่เลยครับใช้ได้ ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำนะครับใช้ได้นะครับนะครับ เพราะว่า ข้างในเนี้ยเป็นน้ำตาลเหมือนกันนะเป็นน้ำตาลเหมือนกัน นะไม่มี ไม่มีกากน้ำตาลใช้นี่เลยครับซีอิ๊วดำนะ มีน้ำตาลใช้น้ำตาลแดงก็ได้ กากน้ำตาลก็ได้หรือจะใช้ซีอิ๊วดำก็ได้ในส่วนผสมผสมนะครับ อ่าอันที่สองก็จะเป็นพวกนี้จุลินทรีย์ นะครับก็จะเอาเติมไว้ในขวดนี่นะครับอันนี้มาดูวิธีการทำครับ ทำไม่ยากครับง่ายๆครับ นะทำง่ายๆ แต่คุณภาพ นะเทียบเท่าปุ๋ยสูตรสิบหก สิบหก นะครับเราสามารถไปรด ดินนะ รดต้นมงต้นไม้นะครับ อันนี้ก็ใส่น้ำตาลผมใส่น้ำตาลไปสามช้อนเนาะ ครับ น้ำตาลสามช้อน เสร็จแล้วก็จะเติม จุลินทรีย์ตัวนี้ลงไป นะวันนี้ไม่มีจุลินทรีย์หัวตั้งต้นก็จะเอาจุลินทรีย์ตัวนี้ใส่เข้าไป นะครับ ใส่เข้าไปมันจะหอมนะครับ นะปุ๋ยเราจะหอม นะไม่เหม็น นะเสร็จเรียบร้อย เราก็จะปิดฝาเนาะปิดฝา เขย่าเขย่านิดนึง นะครับ ปิดฝาเขย่าเขย่าเขย่าแบบนี้ นะครับ มันก็จะออกสีขุ่นๆนะครับ ให้น้ำตาลละลายในนี้ นะเขย่าเขย่าแบบนี้ครับง่ายๆครับ ไม่ยุ่งยาก ไม่ยุ่งยากนะเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาไปตั้งไว้ที่ร่ม นะตั้งไว้ที่ร่มไว้ นะขายฝาไว้นิดนึงเผื่อ อ่ามันขยายตัวเนาะเวลาเปิดก็ค่อยเปิดเบานะเปิดเบาแก๊สมันจะออกมาทางนี้นะครับ เอาทิ้งมาหลายวันเนี่ยแก๊สมันจะออกเราเวลาเปิดเปิดเบา ทางที่ดีเราก็ควรจะคลายฝาไว้นิดนึงนะคลายฝาไว้นิดนึง ตั้งไว้ที่ร่มเจ็ดวันครับเจ็ดวันสามารถนำไปใช้ได้เลยนะเจ็ดวันสามารถนำไปใช้ได้เลยจะไปฉีดไปพ่น เอาไปราดนะครับเอาไปราด ก็ ครับสำหรับ ขวดนี้นะครับก็ น้ำซาวข้าวมันเหลือนะผมก็จะทำ แบบผสมซีอิ๊วนะครับก็จะเอาตอนแรกก็จะเอาน้ำซาวข้าวลงไปก่อน นะครับ มันก็จะได้ประมาณสักลิตรหนึ่งนะครับ นะสักลิตรหนึ่ง เราก็จะเอานี่เลยเจ้านี่เลย ซีอิ๊วดำ ครับแทนกากน้ำตาลครับผมก็ จะเอาลงไปหนึ่งช้อน ซีอิ๊วดำนะครับ เติมลงไปเลย นะก็จะเป็นสีดำเลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะเติมเจ้านี่นะครับจุลินทรีย์ จุลินทรีย์พวกยาคงยาคูอะไรพวกนี้นะครับ นะเราก็เติมเชื้อจุลินทรีย์ลงไป เนาะ อันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งสำหรับท่านที่ ไม่มีกากน้ำตาลไม่มีน้ำตาลทรายแดงทรายแดงครับ ใช้นี่ได้เลยครับใช้นี่ได้เลย นะเมื่อเราได้ นี้แล้วก็ปิดฝาเช่นเคย นะครับ ปิดฝาแล้วก็เขย่าเนาะ อ่าเขย่า นะครับเขย่าเขย่าเขย่า เนี่ยเราก็จะได้แล้วครับจุลินทรีย์ปุ๋ยสูตรสิบหก สิบหก สิบหก นะครับ หลังจากนี้ไปเราก็จะเอาไปตั้งไว้ที่ร่ม นะไว้ในร่มร่มตรงไหนใต้ตรงเมืองต้นไม้ ในบ้านเราอะไรใต้ถุนใต้เถินได้หมด นะครับนะ เราก็จะได้ละปุ๋ยสูตรสิบหก สิบหกอันนี้ใช้ซีอิ๊วดำ อันนี้ ขวดแบบนี้ เมื่อกี้ที่ทำไป ใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับก็จะเอาไปตั้งเก็บไว้ประมาณเจ็ดวัน หลังเจ็ดวันเราก็สามารถนำไปใช้ได้นะนำไปใช้ได้อัตราการใช้ก็สองช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ อันนี้ก็ เป็นสูตรที่ผมใช้กากน้ำตาล นะสูตรกากน้ำตาลนะครับสองช้อนเนี่ยสองช้อนนี่แหละ สองช้อนนี่ ต่อน้ำยี่สิบลิตรเราก็ไปฉีดไปพ่นไปราดอ่ะเดี๋ยวไปดู ขั้นตอนการนำไปใช้นะครับ นี่มาดูขั้นตอนการนำไปใช้นะครับ อันนี้ก็ทำไปครบเจ็ดวันแล้วนะครับ กลิ่นหอมครับ หอมมันข้าวหมาก นะหอมดมดูแล้วหอมนะครับไม่เหม็นนะครับ นี่ก็น้ำยี่สิบลิตรต่อหนึ่งถังน้ำหนึ่งถังนะครับผมก็จะเติม นี่ไปสักสองช้อนเนาะ อ่าเสร็จแล้วก็จะคน นะครับ ตอนนี้มะนาวก็ออกลูกเต็มไปหมดนะครับ วันนี้ก็จะเอาปุ๋ย จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะสูตรสิบหก สิบหกนะมาราดโคนต้น นะเพื่อบำรุงต้นบำรุงรากบำรุงใบบำรุงผลเนาะ นะลูกมันออกเยอะนะครับมะนาวเต็มไปหมดนะ นะครับเต็มไปหมด นะครับเดี๋ยวก็จะเอามาราดนะ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นเงาะฝั่งนี้นะครับเป็นเงาะอ่าเดี๋ยวก็จะราดเหมือนกันนะครับ เงาะก็ออกลูก พอใช้ได้เลยปีนี้นะปลูกมาสามปีแล้วพอได้กินนะครับ นี่นะครับ เมื่อเราผสมเสร็จนะครับผสมปุ๋ยอะไรเสร็จแล้วก็ราดไปตามโคนต้นเนี่ยครับ นะโคนต้น มะนงมะนาวไม้พงไม้ผลของเรา นะครับ เป็นปุ๋ยเสริมลงไปในดิน นะ ราดใต้ต้นเงาะ นะครับ เราก็ราดรอบๆโคนต้นอย่างนี้ครับ อย่างนี้ครับนี่ ก็เป็นการเสริมปุ๋ย ให้กับพวก ไม้ผงไม้ผลของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเงาะเป็นมะนาว มะนาวมะม่วงมะม่วงนะครับ ส่วน การฉีดพ่น ควรฉีดพ่นตอนเช้านะก่อนเก้าโมงเช้าเพราะว่าตาใบกำลังเปิด นะตั้งแต่ตื่นมาห้าโมงหกโมงหกโมงเช้าจนถึงก่อนเก้าโมงเนี่ยการฉีดพ่นทางใบนะครับก็ควรทำตอนเช้า นะการฉีดพ่นไม้ดอก นะที่กำลังออกดอกอยู่ควร ลดอัตรา ให้มันเจือจางลงนะครับเพราะว่าถ้าเราใส่เข้มข้นกันไป นะดอกของเราก็จะเหี่ยวได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะไว้เท่านี้ ถ้าท่านผู้ชมเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม นะครับกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ